เมย์
เอานี้ก่อนถ้าไม่อร่อยเราก็ไม่กินไง
ได้เลยค่ะได้ไม่เป็นไรค่ะ ได้เลยนะคะ
กินแล้วไม่อร่อยไม่ไม่กิน
อ่ะ
เออ ไหนเอาไปสิ
เอาเสียบไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราทำข้าวผัดแล้ว อ่า ขอขอทำข้าวผัดตรงนั้นแล้วขอดูแลต้มต้นไหนขามาก่อน ขอดูแลต้มไม้หินอ่อนก่อนนะคะเพราะว่าเพิ่นมีเด็กเนาะเฮาน่ะมวนสนุกกันไปนะคะจ้าเฮฮาปาร์ตี้กันไปนะคะ แต่เว้าเลยค่ะว่าเป็นหยังค่ะแม่ค้ากับมักเว้าพื้นคือกันจ้า ฮะ มาร้านแม่หอยน่ะคือแบบว่าบ่ได้กินง่ายนะคะ
เอาข้าวตำของอีเมลเร็ว
อันปากเด้ามือเห็ดอยู่นะจ้า บ่ได้ปากเว้าซื่อๆนะคะเห็ดอยู่นะคะ แต่เบิ่งเจ้าสิรู้บัดนี้แหละว่าตำระเบิดมันคือหยัง เจ้ารู้
ๆไปใส่บ่เคยมีตำระเบิด
เฮ้ยอยู่นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะค่ะ เหลืออะไรอีกเนี่ยเหลือใส่อะไรอีกเนี่ย <laughs> ได้ชายะกลับไปผัวสงสัยนะคะ
หัวพยูจ้า
กะกี้กันดิ
ว้ายหาจังไงยายพาไปหาที่ไปกิน
อันข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดรวมมิตร
ข้าวผัดรวมนะจ๊ะ ตัวเฮาอยู่โดนๆห้องใส่กันไปโดนๆจ้า เอาเอาตัวเด็กก่อนนะคะเพราะว่าห่วงเด็กน้อยบางทีเพิ่นก็งอแงเนาะ ฮะ
ตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วเจ้าก็เท่านี้
นั่นเห็นบ่ อดีตตั้งแต่สมัยเพิ่นนั่นอันสอนอยู่บ้านห้วยไฟป่ะเออบ้านห้วยไฟกับครูวิเชียร ยี่สิบปีนะคะเมื่อเป็นหน่อยๆเด้อ อันแม่ยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
สวยคือเก่า
สวยคือเก่าพนา
<laughs> ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลยใช่ไหม
ตะกี้บ่แต่งหน้าปานนี้เนาะตะกี้บ่ฮู้จักทาแป้งเนาะ
เจ้ากลับมาจากเก็บบักแบเจ้าก็ยังเต่งเงินหลายเจ้าก็ยังมาตามอีกอยู่
เจ้าก็ฟรีซะกันเป็น
สิบ่อยากให้สิบ่อยากให้ตามแม่นบ่
ไม่หมายถึงว่าได้เงินเยอะแล้วไม่พักผ่อน
มันบ่เยอะดอกจ้า มันพอบ่เป็นจ้าเงินนั่นน่ะ พอบ่เป็นดอกจ้าเอามาให้ฉันหลายๆเปียง ฉันบ่พอฉันบ่ห้องว่าพอพอแล้วพอแล้วบ่ว่านะจ้าพี่เอามาเอามาเอามาจน
ไปเก็บบักแบแต่มีคนรำคาญเจ้าว่าจะบอกเสียงคนมวน
อันเอา น้ำมันเบิดอ่ะ
ไม่ทำข้าวเหรอ
พ่อไปซื้อน้ำมัน เอาเงินใบละพันไปซื้อเลยเอาเงินใบละพันไปซื้อเลยน้ำมันขวดใหญ่
มันสมแต่
เออกูละน้ำเจ้าเอาไปไว้กูละ
แกจะลืมมันก๋วยเตี๋ยวกับสุกี้
โอ้ยของบักอาด
เออ
มี
มาสั่ง
ต้องได้เห็นของบักอาดก่อนด้วยนี่
ใช่
ต้องได้เฮ็ดของ
ชุดคือสวยแท้ค่ะ
ฮะ
ชุดคือสวยแท้วะ
ชุดอีหยัง
เนี่ยใส่ใส่แต่ละวันน่ะ
ชุดอี
ไผ่นะตัดเองใช่ไหมคะ
บอละ โอ้ยน้ำมันมันเบิดน่ะน้ำมันมันไม่พอน่ะ
ตัดเองบางชุดครับ
น้ำมันไม่พอนะเก่ง
เอาเอาลูกชิ้นมาก็ได้
เออ
ใส่ถ้วยไปเอามา
น้ำมันไม่พอน้ำมันไม่พอ
ในหม้อทอดลูกชิ้น
น้ำมันบ่พอยาย ใช่ล่ะเอาไหมขอจะน้อยนี่ เอาอยู่นี่นี่ก็ได้ยาย เอามา น้ำไม่ไหม้ไหมเก่งผ่อนแก๊สให้แม่ด้วย น้ำมันไม่พอ เอาหน่อยๆจ้าอันนั้นมันมีอยู่มันมีอยู่เอาหน่อยๆสักนิด เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะกินลูกชิ้นไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะเด้อ
เออนั่นแหละ
เออเนี่ยโอ้ย น้ำมันไม่พอ เห็นไหมเก่ง ไข่มันสวยป่ะ ถ้าตามระบบงานของแม่คือมันสวยเห็นป่ะมันสวยนะ ถ้าสมมติว่าตีตีไข่ใส่ที่หลังนี่มุนเอเล่ไปเลยค่ะ มันไม่สวยเห็นไหมน่ะเห็นไหมไข่มันสวยมาก ก็แล้วแต่เธอจ้ะ แต่ว่าแม่แม่กินมึกโปรไฟล์เพิ่นเพิ่นกะเป็นคนไฮโซนี่เก่ง ว่าเพิ่นบักเลิดบักเลอเลยเหลี่ยมยุบยุบอยู่ เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นคนในเมียงแล้วก็เป็น หมองอยู่หมองเศร้าเพิ่นก็ดีจังซี่
มันมันมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรสูตรใครสูตรมันแหละก็เหมือนของเราแหละ สูตรใครสูตรมัน
แต่ฉันมั่นใจของฉันอะ เห็นไหม ไข่มันจะเป็นไข่มันจะเป็นชิ้นเป็นอะไรมันอร่อยนะ
ไข่มันโผล่
ฮะ
ไข่มันโผล่
นี่ไหม ถ้าสมมติว่าเขาตีไข่ลงไปมันจะมูนเอเลมันจะสวยอันนี้พอแม่ทำแบบนี้
มาเอาแล้ว
โอ้ยสุรตนบักอาดเถอะ แต่แค่เจ้านี่กับพอดีแหละมันมันกับว่าทันใดอัน มันทันได้จบไหมตัวนี้ไหม
พอดีเลยก็ยังต้องตามสูตร ก็พอดี
สามคิ้ว อาร์ต <laughs> เดี๋ยวย้าย โต๊ะนั้นบ้านจบเดี๋ยวจบโต๊ะนี้แหละเดี๋ยวทำให้เธอเดี๋ยวนี้แหละเออนางก็ลูกนางก้อน นางก้อน เห็นไหมน่ะมันสวยนะเห็นไหม ข้าวผัดสวยมาก สวย สูตรใครก็สูตรมันค่ะ สูตรฉันขายดีมากค่ะ เห็นไหม ฮันนานา ฮันนานา ฮันนา
แตง
แตงก็อยู่ที่นี่ เห็นมะ เห็นมะ เห็นว่าไข่มันโพน่ะมันสวยมากเลย
ไข่โพนะครับ
อันนี้ก่อนนะคะ ของพวกเธอจบแล้วใช่ไหมลูกอ่าจบแล้วนะคะ